เอาละค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะแต่งหน้าไปช่วยน้องแมวกันนะคะถามว่าวันนี้เนี่ย MadamPam ทำอะไรเกี่ยวกับการช่วยน้องแมวพอดีว่าได้รับโทรศัพท์จากแฟนคลับท่านหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะช่วยค่ารักษาพยาบาลเดี๋ยวเราจะมีอะไรมาพูดคุยกันในวันนี้และที่สำคัญค่ะนี่ เราจะมาทำความรู้จักกับแมวทั้ง11ตัวที่มาดามเลี้ยงไว้นะคะ อันนี้ใครเอ่ยถั่วดำเองนะคะไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะก่อนอื่นเราก็มาติดสกอตเทปตาสองชั้นเหมือนเดิมเพราะว่าอะไรเพราะMadamPamบอกไว้เลยว่าชีวิตนี้กูไม่ได้ขายของก็เราจะไม่มีอะไรที่จะไปช่วยน้องแมวกันในวันนี้เอาล่ะพอดีว่าวันนี้นะคะได้รับโทรศัพท์จากแฟนคลับซึ่งแมวจรตัวหนึ่งเนี่ยโดนรถทับนะคะไส้ทะลักช่วงล่างก็ฉี่เองไม่ได้แล้วก็ไม่มีโรงพยาบาลไหนเนี่ยรับเคสดูแลน้องแมวแต่พอรักษาไปรักษามารู้สึกว่าค่าใช้จ่ายมันจะค่อนข้างสูงน้องเขาเลยแบบว่ามาขออนุญาตให้ MadamPam เนี่ยช่วยระดมทุนอะไรอย่างนี้แพมก็เลยคิดว่าแพมจะไม่ระดมทุนใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นแพมก็จะรับเคสอันนี้ไว้เองซึ่งวันนี้ก็เลยมาทำคลิปแล้วก็เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องแมวแมวทั้งหลายดีกว่านะคะติดสกอตเทปอีกค่ะใครอยากช่วยสมทบทุนนะคะเราบอกไว้เลยค่ะซื้อของค่ะ <laughs> 1แพ็ค300 บาทค่ะเอาละค่ะก่อนอื่นนะคะเรามาใช้ฟุกี้บิวตี้นะคะเป็นซีรั่มโกลคาเวียนะคะทาให้ทั่วใบหน้าไปก่อนนะคะเพื่อบำรุงผิวใครหลายคนที่มีปัญหาเรื่องแบบว่าหน้าเหี่ยวคอเหี่ยวนะคะแต่เหี่ยวเนี่ยทาได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันค่ะแต่ไม่ต้องล้วงเข้าไปข้างในนะคะใช้สำหรับภายนอกเท่านั้นนะคะทาไปค่ะก่อนอื่นเนี่ยหลายคนก็จะถามว่าอีตัวเมื่อกี้คือใครนะคะนั่งอยู่ข้างๆนี่เองถั่วดำมาหาแม่หน่อยสิ เอ้ยเอาล่ะพี่ถั่วดำเนี่ยก็ตอนนี้อายุประมาณ 6-7 ขวบแล้วนะคะไม่เคยนับเลยนะคะตอนนี้เนี่ยถั่วดำเนี่ยเป็นแมวที่อ้วนที่สุดและเราจะมาพูดถึงถั่วดำกันในวันนี้นะคะถั่วดำเองเนี่ยก็จะเป็นแมวที่แบบว่าชอบแกล้งชาวบ้านรักความบันเทิงการเลี้ยงแมวของ MadamPam เนี่ยอยู่ในระบบปิดนะคะเพราะว่าหลายคนอาจจะถามกันมาว่า MadamPam เลี้ยงแมวยังไงให้อ้วนท้วนสมบูรณ์อะไรอย่างนี้อันนี้จับทำหมันเรียบร้อยแล้วนะคะแมวทั้งหมดที่เลี้ยงเนี่ยมีทั้งหมด11ตัวเราจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ทุกเดือนเนี่ยประมาณ 4,000 บาทสำหรับน้องแมวดังนั้นไม่รวมค่ายา MadamPam นะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาใช้รองพื้นยี่ห้อรันเบอร์ 03 นะคะซึ่งเป็นยี่ห้อวิ่งนั่นเองนะคะเราจะบอกว่ามันไม่หมดสักทีเราก็เลยใช้ให้หมดสักทีนะคะด้วยการเอาแปรงเนี่ยควักออกมานะคะเบอร์ 03 เป็นเบอร์ที่แบบว่าเราใช้บ่อยที่สุดอะไรอย่างนี้เราก็จะมาควักมาทากันต่อไปนะคะทาไปเรื่อยๆนะคะถามว่าทำไมถึงเลี้ยงแมวเยอะก็เรื่องของเรื่องเนี่ยเราเลี้ยงอยู่แค่2ตัวก่อน2ตัวแรกก็คือลักกี้และก็สุกัสนะคะก่อนที่จะมีลักกี้เนี่ยจริงๆแล้วมัน มีแมวที่ชื่อว่าข้าวฟ่างกับน้องชีต้าซึ่งพอดีว่าอุบัติเหตุตายหาไปก่อนนะคะซึ่งเราก็ร้องไห้เสียใจหนักมากเราก็เคยเล่าไปเราจะไม่ย้อนกลับไปนะคะให้ทุกคนกลับไปดูว่าคุณวิทย์เนี่ยทำไมถึงเอาแมวมาให้แพมเลี้ยงเพราะว่าแพมเป็นคนรักแมวตั้งแต่เด็กเรื่องของเรื่องอ่ะพับอาจารย์ฟุกนะคะกดไปค่ะชิ้นละเท่าไหร่คะ150 บาทค่ะอยากซื้อก็ซื้อกันไม่อยากซื้ออย่าถามเยอะค่ะ <laughs> กดไปนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสีผิวไม่สม่ำเสมอก็ใช้รองพื้นเนี่ยช่วยได้นะคะก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเลี้ยงอยู่แค่2ตัวแล้วบังเอิญว่าพอดีว่าเราก็ไม่รู้ไงว่าแบบว่าเฮ้ยพอเลี้ยงไป 5-6 เดือนเนี่ยมันแอบได้กันครั้งแรกมันไม่ท้องครั้งที่2ก็ยังไม่ท้องครั้งที่3หรือครั้งที่4ไม่รู้แหละมันก็เลยท้องเราไม่ได้ฉีดยาแล้วก็บางทีอาจจะเป็นไปได้ว่ามันแอบเห็นคุณวิทย์กับแพมได้กันก็เลยแบบว่าทำเลียนแบบนะคะเป็นพฤติกรรมเลียนแบบลอกเลียนแบบ <laughs> ดังนั้นทุกคนก็อย่าทำเลียนแบบนะคะต้องป้องกันนิดนึงบางทีเนี่ยลูกคลอกแรกเนี่ยเราก็ลุ้นเหลือเกินว่ามันท้องหรือเปล่าว่าทอมไปทำมาอีลักกี้นมใหญ่มากนมใหญ่ <laughs> แบบโอ้ตายแล้วทำไงดีก็มีลูกมา4ตัวซึ่งลูกทั้ง4ตัวในครั้งนี้เนี่ยก็เราจะบอกไว้เลยว่าก็จะมีพี่นินดอลล่าชีต้าและยูโรค่ะเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะพี่ชีต้าอยู่ไหนชีต้าครับ ชีต้าหลังจากเรียกประมาณ10นาทีชีต้ามาแล้วนะคะตอนนี้นั่งอยู่บนตักเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับอันนี้นะครับคือพี่ชีต้าคลอกนี้เนี่ยก็เป็นลูกครึ่งระหว่างแมววัดแล้วก็เปอร์เซียนะคะแต่ออกมาเนี่ยขนเยี่ยนขนเตียนกันหมดเลยนะคะพี่ชีต้าเนี่ยก็จะโผล่อยู่ในคลิปเราบ่อยๆช่วงนี้ก็แบบว่าอ้อนเก่งอ้อนเก่งทำไมกลัวอะไรกลัวแม่ไม่รักนะคะเราก็จะบอกไว้เลยว่าเราใช้แป้งเจ้านางค่ะเอ๊ะเกี่ยวกันไหมนะคะพี่ชีต้าเนี่ยก็จะเป็นแมวที่ตัวโตมากนะคะน้ำหนักประมาณ 8-10 กิโลนะคะเป็นตัวผู้แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นก็จะมีพี่นินเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูดีกว่านะคะเดี๋ยวเราจะหารูปแปะไว้นะคะเดี๋ยวเราก็ค่อยทำความรู้จักกันทีหลังเราจะบอกว่าพี่นินเนี่ยก็เป็นสีดำเลยนะสีดำทะมึนเลยอะไรอย่างนี้นะคะน่ารักน่ารักค่ะแล้วก็อ้อนเก่งเมื่อคืนเนี่ยพี่ชิต้าก็นอนกับแพมอยู่ตลอดนะคะเขาก็จะเป็นแมวลายเสือที่แบบว่าค่อนข้างฉลาดนิดนึงทาคอไปด้วยนะคะกดไปค่ะ และต่อจากนั้นมาแล้วค่ะยูโรนะคะอันนี้ยูโรเนี่ยเป็นพี่สาวของดอลล่าซึ่งเป็นคลอกเดียวกับพี่ชีต้าแต่บังเอิญว่าเขาแอบได้กันเองนะคะยูโรกับชีต้าแอบได้กันนะคะเนื่องจากแบบว่าพลาดพลั้งไปก็เลยมีแมวโง่ออกมาอีก4ตัวซึ่งก็คือเป็นถั่วดำถั่วเขียวถั่วแดงและถั่วเหลืองนะคะอีก4ตัวเฮ้ยการเลี้ยงแมวเพิ่มอีก4ตัวเป็น8ตัวนี่คือแบบว่าโอ้โหช็อกมากแล้วก็ขึ้นเพิ่มมาอีกเนี่ยนอกห้องเนี่ยในห้องนี้เนี่ยเลี้ยงอยู่ทั้งหมด6ตัวเฮ้ยมันอึ้งจริงๆนะมีแมว6ตัวอยู่ในห้องนะคะยูโรสวัสดีหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้เป็นแม่แมวนะคะน่ารักจังเลย อันนี้แม่ของถั่วดำนะคะถั่วดำเมื่อสักครู่นี้ก็น่ารักหลกคุณ เอาละค่ะและหลังจากนั้นนะคะใช้พู่กัน6ชิ้น900 บาทที่ MadamPam ขายนะคะขายเพื่ออะไรส่งเสียให้แม่เล่นไพ่และส่งเสียให้ลูกกินข้าว <laughs> นะคะแปรง6ชิ้น900 บาทเป็นขนน้ำมันช้างแมมมอสไม่ใช่ขนแมวนะคะอ่ะเราก็จะเอาแมวมาให้ดูอีกหนึ่งตัวคือถั่วเหลืองครับพี่ถั่วเหลืองมาหาแม่หน่อยลูก นี่ก็คือลูกของยูโรนะคะพี่ถั่วเหลืองก็จะแบบว่าขี้อ้อนนิดนึงแต่ว่าจะแสบนะเห็นป้าเดียกลางเล็บแล้วนะคะเขาจะแบบว่าเป็นแมวพี่น้องที่ได้กันเองเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาอาจจะแบบเป็นปัญญาอ่อนปะคุณ
อืม
ไม่รู้เป็นปัญญาอ่อนหรือเปล่าแต่มันจะโง่ๆหน่อยนะคะแต่ว่าเขาก็อ้อนเก่งเขารักพ่อรักแม่นะคะโอ้ยอ้อนเหรอลูกอ่ะ ไปหาพ่อนะครับ ซึ่งเราบอกไว้เลยว่า ลูกไม่ได้เชื้อของความเป็นแมวเปอร์เซียเลยมีความเป็นแมววัดสูงมากนะคะเรา shading กันต่อไปนะคะด้วยแปรงชิ้นใหญ่ค่ะถามว่า MadamPam คะทำไมใช้แต่แปรงชุดนี้คะยังขายค่ะขายก็คือขายค่ะบอกว่าขายก็คือขายเราแต้มไปอย่างนี้แล้วเราก็มองเห็นว่าถ้าเกิดว่าแฟนคลับคนไหนที่ซื้อแปรงไปแล้วเนี่ยใช้ไม่เป็นจะได้ใช้เป็นนะคะปัดปัดปัดไปค่ะปัดไปค่ะสำหรับใครที่หน้าใหญ่นะคะ ปัดไปใต้คางด้วยค่ะน่าจะได้เล็กๆนะคะแล้วแมวของเราเนี่ยถามว่ามีอีกไหมก็มีอีกนะคะอันนี้อีถั่วเหลืองเนี่ยเป็นลูกของชีต้าและก็ยูโรนะคะแต้มดั้งไปด้วยค่ะด้วยแปรง6ชิ้น900 บาทของ MadamPam นี่แหละค่ะ ยังไม่หยุดขายของเอาเป็นว่าสิ่งแรกที่เรารู้ก็คือว่าตอนที่มีคลอกแรกเนี่ยคลอกของชีต้ายูโรดอลล่าและก็พี่นินนี่นะคะเราจะบอกไว้เลยว่าวันนั้นเนี่ยแพมเนี่ยไป เขาเรียกว่าอะไรอะต้องเดินทางไปทำงานที่เกาหลีนะคะซึ่งหลายคนก็เข้าใจว่าเป็นผีน้อย <laughs> ไปทำงานที่เกาหลีแล้วพอเสร็จปุ๊บก็เนี่ยอยู่ๆค่ะอีลักกี้ค่ะแมวนำโชคของแม่แพมนั่นเองนะคะคลอดลูกวันนั้นค่ะโอ้ยตายแล้วแบบว่าเครียดมากไม่รู้จะทำยังไงแบบว่ากูจะขึ้นเครื่องอยู่แล้วลูกยังออกมาไม่หมดโอ้ยเครียดที่ผายและสมัยนั้นเนี่ยย้อนไปเมื่อประมาณ10 ขวบแล้วเนี่ย10 ปีที่แล้วเนี่ยไม่มีไลน์ไม่มี Facebook ไม่มีอะไรเพราะเราไม่เล่นนะคะเราเป็นแบบว่า low technology มากเราก็ช็อกมากเลยนะแล้วเราก็พูดกับลักกี้ว่าลักกี้แม่ขอล็อกแมวได้ไหมลูกอยากกินหมดนะกลับมาค่ะตั้งอยู่4 อันเหมือนเดิมซึ่งทุกวันนี้เนี่ยก็ยังเก็บล็อกของชีต้าดอลล่ายูโรแล้วก็พี่นินไว้อยู่เสมอค่ะ อ่ะมาเล่าถึงอีถั่วเหลืองอีถั่วเหลืองก็จะเป็นคนที่แบบว่ารักแม่ก็จริงยูโรก็จะรักแม่เขาจะนอนกับแพมตลอดนะคะแล้วก็ยูโรกับถั่วแดงก็จะเป็นตัวเมียนะคะแล้วก็จะนอนกับแม่ทุกคืนนะคะเราจะบอกไว้เลยว่าเราจะยังแยกเป็น3ห้องเพราะว่าตั้งแต่ยูโรเนี่ยเขามีลูกก็คือถั่วดำถั่วแดงถั่วเขียวถั่วเหลืองเนี่ยก็จะร้ายมากไล่กัดเข้าไปทั่วเลยเราก็เลยต้องแบบว่าแยกแมวออกจากห้องเราก็เลยคิดว่ามันแยกก็แยกวะสงสารจริงๆเลยซึ่งดอลล่าเนี่ยคือเป็นตัวที่ถ้าใครติดตามแพมมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยดอลล่าคือน้องแมวที่ตายไปแล้วนะคะซึ่ง ตอนนี้เนี่ยเราถามว่าเรารู้สึกผิดไหมกับการที่ว่าสูญเสียน้องแมวไปนะคะเรารู้สึกผิดมากเพราะว่าแพมรักดอลล่ามากดอลล่าคือแมวตัวที่อ่อนแอที่สุดในคลอกนะคะแล้วเขาเองเนี่ยก็จะมีปัญหาว่าไม่มีนมกินผอมตัวเล็กแล้วแม่เขาก็จะไม่ยอมให้กินข้าวแพมก็ต้องป้อนนมตลอดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าผูกพันกับเขาเป็นพิเศษนะคะแล้วก่อนตายเนี่ยดอลล่าเขาก็รักแม่เขาเรียกแม่ทุกวันนะเขาก็อ้อนตลอดเขาเป็นแมวที่น่ารักมากเป็นลูกที่น่ารักเป็นลูกที่ดีมากซึ่งแพมพยายามทำทุกวิถีทางแล้วล่ะแล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะคะที่แบบว่าอยากจะช่วยเหลือค่ารักษาน้องดอลล่าตอนนั้นนะคะเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยประมาณเดือนพฤศจิกาตุลาพฤศจิกานะคะแล้วก็ใช้เงินไปทั้งหมดกับน้องดอลล่าอยู่ที่ประมาณ 60,000 บาท 60,000 บาทในการรักษาเพราะว่าเขาบอกว่าโรคที่ดอลล่าเป็นเนี่ยอยู่ๆดอลล่าก็ผอมผอมแบบไม่มีสาเหตุอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าการที่ลูกเราตายไปเนี่ยมันไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่เขาบอกว่ามันเป็นเชื้อจากกรรมพันธุ์แฝงซึ่งเป็นโรคที่กระเพาะอาหารเนี่ยไม่ดูดซับสารอาหารทำให้ดอลล่าเนี่ยผอมผิดปกติแล้วทำให้ไตแล้วก็ตับเนี่ยวายนะคะแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองโตหมดทั้งตัวเลยแบบสงสารดอลล่ามากคือตอนนั้นคือแบบป้อนยาอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้ยอีแม่แทบขาดใจตายเราบอกตรงเลยว่าถามเสียดายเงินเก็บไหมอันนั้นเนี่ยแพมซื้อตั้งใจว่าจะซื้อบ้านเพื่อที่ว่าจะได้ โอ้ยจะร้อง <laughs> นะคะก็คือแบบว่าตั้งใจว่าอยากจะซื้อบ้านเพราะว่าอยากจะปล่อยแมวให้อยู่แบบว่าอิสระเพราะตอนนี้เนี่ยอยู่กับแม่ผัวอยู่กับพ่อผัวอยู่กับครอบครัวสามีซึ่งอาจจะไปทำความเดือดร้อนให้คนอื่นได้ซึ่งแมวพวกนี้เนี่ยมันชอบฉี่เละเทะบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรามีบ้านเนี่ยเราก็จะทำให้แบบว่าลูกๆได้วิ่งเล่นได้เต็มที่นะคะ ก็เก็บเงินสดอยู่ตลอดเวลานั่นแหละเราก็เลยคิดว่าอ่ะเราเอาเงินตรงนี้เนี่ย ไปรักษาน้องก่อนเพื่อที่ว่าน้องจะได้มีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นถามเสียดายไหมไม่เสียดาย 60,000 บาทอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนั่นแหละเราก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าถามว่าโควิด -19 กำลังระบาดอยู่ถามว่าทำไม MadamPam ถึงไม่ช่วยคนทำไมถึงเลือกช่วยแมวตอนนี้เนี่ยแพมแบบว่าเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังดีกว่านะ และลูกตัวต่อไปก็ยังนั่งอยู่ตรงนี้นะคะจะชอบนั่งเฝ้าแม่นะคะไหนถั่วดำโชว์ตัวหน่อยสิลูก ถั่วดำก็คือลูกอีกตัวหนึ่งก็คือคลอกเดียวกันนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นสายพันธุ์เปอร์เซียที่โผล่ออกมานะคะโดยที่ตัวอื่นเนี่ยเป็นตัวอื่นเนี่ยแมววัดเชื้อแรงกว่า นะคะถั่วดำน่ารักจังเลยถั่วดำน่ารักจังเลยนะคะเขาจะเป็นพวกแมวชอบก่อกวน เราจะบอกว่าทำไมเราถึงไม่ช่วยคนอื่นหรอก็ช่วยแต่แพมไม่ได้มีศักยภาพที่ว่าจะไปช่วยได้ทั่วถึงดังนั้นเนี่ยก็เลยบริจาคเป็นเงินบริจาคไปแล้วนะคะแต่สำหรับแมวตัวนี้เนี่ยที่กำลังจะไปช่วยเนี่ยก็มีน้องแฟนคลับแล้วก็ส่งข้อความมาบอกขอความช่วยเหลือช่วยเป็นกระบอกเสียงหน่อยได้ไหมคะหนูกำลังระดมทุนเพื่อช่วยแมว จรจัดเขาเป็นแมวจรจัดเขาเป็นแมวจรเขาแบบว่าไม่มีพ่อแม่คอยดูแลนั่นนู่นนี่สารพัดเราก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะไปช่วยน้องแมวตัวนี้กันด้วยเงินของแพมเองซึ่งตอนนี้เนี่ยปริมาณเงินที่เขาช่วยเหลือกันมาเนี่ยน้องสไปร์นะคะน้องสไปร์จากเชียงใหม่นะคะก็ช่วยระดมทุนกันมาเป็นเงิน 1,400 บาทแล้วก็ 2,000 บาทแล้วก็ยอดเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวเราไปเปิดให้ดูกันอีกทีนึงนะคะเราจะได้ชี้แจงซึ่งถามว่าทำไม MadamPam ไม่รับบริจาคแพมเป็นคนที่ไม่ทำบัญชีนะคะไม่ทำบัญชีไม่เก็บนู่นไม่เก็บนี่รายละเอียดอะไรเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าอย่างนี้เนี่ยออกเองไปเลยดีกว่าแต่ว่ามาอัปเดตให้กับหลายๆคนที่มียอดเงินช่วยกันอยู่แล้วเพื่อที่ว่าเขาจะได้รับรู้ด้วยว่าน้องเป็นยังไงแพมใช้เงินไปตรงไหนบ้างแล้วอะไรอย่างนี้แต่ที่เหลือเนี่ยประมาณ 14,000 บาทนะคะสำหรับยอดที่ค่าใช้จ่ายเพราะน้องเนี่ยโดนรถทับมาไส้ทะลักแล้วก็ท้องป่องแล้วก็ฉี่เองไม่ได้อะไรอย่างนี้เราก็เลยคิดว่าเราต้องช่วยแล้วล่ะนะคะก็เลยแบบว่าขออนุญาตทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็พอดีว่ามันแนะนำแมวด้วยนะคะใครว่าแมวแพมน่ารักบ้างคะ <laughs> เอาละค่ะและต่อจากนั้นมาทำความรู้จักกับน้องถั่วเขียวนะครับอันนี้เนี่ยเป็นลูกรักอีกตัวหนึ่งซึ่งรู้สึกว่าเขาจะเป็นคนที่บอบบางอ่อนแอนะคะแล้วก็แบบว่าขี้กลัวขี้กลัวมากนะคะไม่ชอบเอาถั่วเขียวมาออกเท่าไหร่นอกจากว่าเขาเดินมาหาเองรักเองอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าคนที่จะรักแพมมากที่สุดก็คือถั่วเขียวนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาที่เราออกไปทำงานแล้วกลับบ้านมาเนี่ยถั่วเขียวจะมาอ้อนตัวแรกเลยจะรู้สึกแบบว่า ถามนู่นถามนี่ถามนู่นถามนี่เหมือนกับว่าแม่ไปไหนมาอะไรอย่างนี้แม่หายไปไหนมาแม่ไปดอกทองที่ไหนมาใช่ไหมลูกใช่ไหมครับ ครับ เนี่ยเขาก็จะมาคอยถามอย่างเงี้ยจะมาเซาซีว่าเฮ้ยทำไมแบบว่าแม่หายไปไหนมาแม่หายไปไหนทำไมแม่แบบว่าไม่อยู่บ้านแม่ออกไปไหนมาอะไรอย่างนี้เขาก็จะถามอะไรอย่างนี้นะคะจะเป็นฟีลอย่างนี้จริงๆเวลาหายไปทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยไปทำงานข้างนอกกลับมาเราจะรู้สึกว่าโอ้ยชื่นใจจังเลยนะคะแต่จริงๆแล้วไม่ได้ถามเลยหรอกหิวข้าว <laughs> นะคะเรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับตรงนี้นะคะเพราะตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยอยู่กับแมวมาตลอดแม่ให้อยู่กับแมวแต่ถามว่าอ้าวทำไมถึงไม่แจกให้คนอื่นล่ะคะทำไมถึงแบบว่าเอามาเลี้ยงเองหมดทุกตัวทำไมไม่แบบว่าแจกจ่ายไปบ้างนั่นนู่นนี่บอกตรงๆค่ะไม่ไว้ใจค่ะแม้แต่แม่ขอกูก็ยังไม่ให้ <laughs> แม่นันทาขอนะแม่นันทาขอจริงๆแต่เราก็ไม่ให้เราก็เลี้ยงไว้เองทั้ง11ตัวนะคะตอนนี้เนี่ยที่ทำไมเราถึงบอกว่าเราเลี้ยงแมว11ตัวเพราะว่าจริงๆดอลลาร์เสียไปแล้วแต่เราก็รู้สึกว่าดอลลาร์ก็ยังอยู่กับเราเราเลยขอบอกว่าเราเลี้ยง11ตัวเหมือนเดิมนะคะก็ไม่ให้ใครค่ะไม่ให้ค่ะเราก็คือถ้าซื้อบ้านเนี่ยจุดประสงค์หลักคือเราอยากมีบ้านเราจะซื้อบ้านเงินสดแล้วเราจะไม่กู้เด็ดขาดนะคะเราจะอยู่เพื่ออะไรเพื่อแมวค่ะดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อแมวค่ะไม่ใช่เพื่อแม่ค่ะ เพื่อแมวเราจะอยู่กับแมวอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะเราทาตาสี matte ๆไปนะคะอ่ะเห็นไหม เริ่มสวยแล้วเอาละค่ะและหลังจากนั้นมาพบกับน้องถั่วแดงค่ะน้องถั่วแดงเป็นแมวที่ตัวเล็กที่สุดในคลอกเลยนะคะเพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนี่เนี่ยอายุ6ขวบ7ขวบแล้วนะคะแต่ทำไมแบบว่าตัวเล็กๆนะคะอ่ะทุกตัวเนี่ยจะมีความห่างกัน1ปีนะคะซึ่งถั่วแดงเนี่ยหน้าตาจะเป็นแมวบ้านๆวัดๆมากเลยแต่ลายเนี่ยเขาจะเป็นลายแบบสกอตติชหรืออะไรสักอย่างที่มันเป็นลายวงๆแมวเขาเรียกอะไรนะวิดกัสอะไรอย่างนี้นะคะถั่วแดงเขาจะแบบเป็นแมวตัวเล็ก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 มากเล็กเท่าหอยมดเลยใช่ไหมคะลูกแต่ถั่วแดงเนี่ยเป็นแมวที่รักแม่นะไม่ยอมนะไม่ยอมให้ใครมานอนกับแม่เลยต้องนอนด้วยกับแม่ทุกคืนแล้วนางจะเป็นคนที่แบบว่าวิตกจริตแล้วก็ขี้ฉาพอเวลานอนอยู่เนี่ยนอนอยู่กอดแขนแม่ค่ะกอดแขนแม่ค่ะพออีถั่วเขียวมานอนเสร็จปุ๊บตบถั่วเขียวค่ะร้ายอีนี่ร้ายจริงๆแล้วแบบว่าเราจะไม่ชอบเอาแมวแบบบังคับให้แมวแบบว่ามาออกกล้องอะไรอย่างเงี้ยแพมก็เลยคิดว่า หลายคนก็บอกว่าติดตาม MadamPam เพราะแมวนะคะหลังๆแมวไม่ค่อยเอามาออกเลยแต่เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราจะมาออกเนี่ยอยากจะให้เขาออกด้วยความเต็มใจมากกว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องพีคของถั่วแดงให้ฟังอย่างหนึ่งก็คือว่าเดี๋ยวมาเล่า แต่เอาจริงๆนะคะการที่เราจะช่วยแมวหรือจะช่วยใครอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแพม ไม่ได้คิดว่ามันต้องมีเหตุผลอะไรนะคะอยากช่วยก็คือช่วยถ้าเราไม่ได้เดือดร้อนย้ำว่าถ้าเราไม่ได้เดือดร้อนและถามว่าทำไม MadamPam ไม่ช่วยคนก่อนล่ะถามว่าทำไมไม่ช่วยคนช่วยแล้วนะคะเหมือนกับที่บอกไปแต่ว่าถ้าเราตั้งรับบริจาคเนี่ยเราก็อาจจะจ่ายแจกไม่ทั่วถึงเพราะเราไม่มีศักยภาพมากเพียงพอแล้วก็แพมก็ยังทำคลิปอยู่ทุกวันเหมือนเดิมซึ่งหมายความว่าอะไรคะเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเค เราจะมาเล่านิดนึงว่าในขณะที่ทุกคนกำลังลำบากเนี่ยแพมบอกไว้เลยว่าตอนนี้เนี่ยแพมรู้สึกดีมากที่เป็นคนได้ทำคลิปทุกวันเพราะมันมีการอัปเดตข่าวสารของหลายๆคนได้ตลอดเพราะว่าแพมเองเนี่ยรู้สึกดีไม่ว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ในขณะที่ทุกคนลำบากทุกคนแบบว่ามีน้ำใจซื้อโตเกียวซื้อขนมซื้อนู่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ยซื้อข้าวซื้อน้ำอย่างเงี้ยอ้าวสวัสดีค่ะ MadamPam นั่นนู่นนี่แบบเรารู้สึกมีความสุขมากในขณะที่ทุกคนลำบากลดราคาให้แถมเอาของมาฝากนั่นนู่นนี่คือเรารู้สึกแบบว่าขอบพระคุณจริงๆค่ะขอบพระคุณจากใจจริงๆเลยที่ให้เกียรติที่มารัก MadamPam มาให้ความรู้สึกดีๆกับแพมในขณะที่ทุกคนกำลังเดือดร้อนนะคะแพมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นกำลังใจนะคะดังนั้นแพมก็จะมีแรงสู้ต่อไปในการทำคลิปให้ทุกคนเนี่ยได้ดูต่อไปนะคะอ่ะแล้วเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องหนึ่งก็คือว่าย้อนไปเมื่อประมาณ3ปีที่แล้ว 3-4 ปีที่แล้วนะคะพอดีว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นฟรีแลนซ์ยังไม่ได้เป็น MadamPam แล้วล่ะก็ไปทำงานแล้วพอเสร็จปุ๊บขับรถกลับมากับคุณวิทย์ที่โชคชัย4เหตุเกิดที่ตลาดโชคชัย4เราติดไฟแดงอยู่ วันนั้นเกิดเหตุอย่างหนึ่งก็คือว่าอยู่ๆเราเห็นก้อนอะไรกลมๆไม่รู้ว่าวิ่งปาดหน้าไปแบบว่าขาลากเลยนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยเห็นเป็นลูกแมวแล้วมันก็แบบว่าไปแอบอยู่ข้างทางซึ่งหมายความว่าอะไรเพิ่งโดนรถทับมาซึ่งคนที่ขับรถทับน้องเนี่ยเขาไม่ลงมาดูแม้แต่สักนิดเดียวแพมก็เลยแบบว่าว้าย เกิดอะไรขึ้นก็เลยตัดสินใจกระโดดลงจากรถแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวหากาวติดขนตาปลอมก่อน อ่ะแพมก็เลยกระโดดลงจากรถอ้าวกาวหาย เมื่อกี้เราเล่าถึงว่าเราจอดรถติดไฟแดงอยู่แล้วพอเสร็จปุ๊บอยู่ๆก็เห็นแมวก้อนอะไรกลมๆไม่รู้อะวิ่งตัดหน้าแล้วตอนนั้นเนี่ยแพมเองเนี่ยก็ยังหาเช้ากินค่ำอยู่ตามปกติยังทำอาชีพที่ว่าขายชุดตุ๊กตายังเป็นช่างแต่งหน้าโนเนมตามปกตินะคะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเราก็เลยจอดรถแล้วเราก็ขอโบกลงไปดูคนไปดูแมวแล้วแมวเนี่ยมันหนีเข้าไปอยู่ข้างป้อมตำรวจซึ่งแบบเฮ้ยน้องหายใจรวยรินแล้วอะเลือดก็ไม่ออกนะแต่แบบว่าโดนทับตรงหลังอะเราก็เลยตัดสินใจบอกคุณพี่จอดจอดก่อนจอดก่อนเราก็เลยไปช่วยแมวตัวนั้นซึ่งเป็นลูกแมวประมาณ 6-7 เดือนอายุไม่เกิน 6-7 เดือนเราก็อุ้มมาแล้วก็เอามาตั้งบนตักแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ตั้งใจว่าจะเอาไปหาหมอแต่ว่าเราก็ไม่ได้นึกในใจหรอกว่าถ้าหายใครจะเลี้ยงหรืออะไรยังไงนะคะเราก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยไปหาหมอดีกว่าเราก็เลยเลี้ยวเข้าไปโชคชัย 4ลงจากรถค่ะไปโบกรถพี่คะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวหนูขอพาไปหาหมอก่อนอะไรอย่างนี้ก็คือโบกรถลงไปโบกรถเองเลยแล้วก็อุ้มแมวไปพออุ้มแมวไปเสร็จปุ๊บพอไปถึงคลินิกที่ใกล้ที่สุดน้องขาดใจตายตายคาตักเลยอีแพมร้องไห้สนั่นหวั่นไหวไปหมดคือแบบอารมณ์ว่าทุกคนเข้าใจว่าแพมอ่ะเป็นคนขับรถเหยียบแมวแต่จริงๆไม่ใช่แพมไปจับมาจากข้างทางซึ่งแบบว่าน้องโดนชนแล้วแบบคือสิ้นใจคาตักเลยแล้วก็เลยตัดสินใจว่าไม่รู้จะทำยังไงคือเราแบบสงสารน้องอ่ะช่วยอะไรได้ก็ช่วยเราก็เลยไปที่ริมน้ำนะคะไปที่ริมน้ำแล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าขุดหลุมแล้วก็ฝังน้องตรงนั้นก็เลยโพสต์ไป เมื่อตอนนั้นเนี่ยไม่กี่วันพอเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นอีกวันหนึ่งเกิดเรื่องพีคมากแพมบ้านอยู่ชั้น 4 แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยข้างบ้านมันจะมีนกพิราบคอยมาแบบว่ามาเล่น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 อยู่ตามระเบียงบ้านอีถั่วแดงค่ะเอามือไปล้วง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 สรุปมันล่วงจากชั้น 4 จากหน้าต่างอีแพมร้องกรี๊ดแบบว่าชิบหายแล้วตอนนั้นไม่อยู่บ้านด้วยนะแต่โกจุกก็คือป้าปากแดงที่อยู่ในคลิปพาเที่ยวญี่ปุ่นบอกว่าแพมอีถั่วแดงล่วงลงมาจากชั้น 4 กูร้องไห้กับไตโหงสรุปมันไม่เป็นอะไรเลยซึ่งหมายความว่าอะไรเมื่อวานเพิ่งร้องไห้สงสารแมวตัวนั้นแต่อาจจะเป็นไปได้ว่าแมวตัวนั้นนี่แบบ อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นผลบุญที่แพมไปช่วยแมวตัวนั้นแบบว่าไม่ให้ตายอย่างอนาถแบบไม่มีเจ้าของไม่มีใครสนใจโดนรถทับแบนแต่อยู่ข้างทางอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่เราก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยถ้าถั่วแดงเป็นอะไรไปเราก็จะรู้สึกผิดมากเพราะว่าเมื่อก่อนห้องเราไม่มีแอร์เราเลยเปิดหน้าต่างแง้มไว้แล้วมันจะไปอยู่ตามลูกกรงอ่ะแมวก็จะไปอยู่ตามลูกกรงล่วงลงไปแบบโอ้ตายแล้วชิบหายถ้าเกิดว่ามันล่วงลงไปแล้วมีปัญหาอย่างนั้นอ่ะ คือแบบจะรู้สึกผิดแล้วก็โกรธตัวเองมากเลยนะคะจนแบบว่าตอนนี้รู้สึกว่า ถ้าได้ช่วยอะไรสักอย่างเราก็น่าจะโอเคแหละก็ถือว่าช่วยๆกันไปนะคะและหลังจากนั้นเราก็ทาลิปสติกตามเรื่องตามราวของเรานะคะเดี๋ยวเราก็จะขับรถไปหาน้องกันที่บ้านแพมอยู่แถวสวนสยามนะคะแต่แมวที่จะไปหาเนี่ยอยู่แถวรังสิตซึ่งเราจะบอกว่าทำไมถึงไปรักษาที่รังสิตน้องคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะคนที่รับเคสเนี่ยเขาก็อยู่บางบัวทองแต่แมวตัวนี้เนี่ยโดนรถทับแล้วก็หายใจรวยรินอยู่ข้างทางน้องเขาก็พยายามจะช่วยนะคะแล้วเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยน้องเขาช่วยอะแต่โรงพยาบาลไหนเขาก็ไม่รับซึ่งเขาบอกว่าให้ฉีดยาให้ตายเหอะอะไรอย่างนี้ไม่น่าจะรอดแต่มันมีชีวิตรอดมาแล้วอะเราก็เลยคิดว่าเราต้องรับเราก็ ขอช่วยแล้วกันอะไรอย่างนี้นะคะก็จริงๆอะเราก็ช่วยเราก็รักหมารักแมวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเมื่อก่อนเนี่ยแพมชอบตามคุณวิทย์ไปทำงานแถวหลักสี่นะคะคนที่รู้จักแพมแถวนั้นก็จะแบบว่าเห็นแพมมาบ่อยแพมก็จะเอาอาหารแมวอะไปแจกอยู่ข้างทางซื้ออาหารแมวกระป๋องแล้วพอเสร็จปุ๊บซื้ออาหารเม็ดแล้วก็เอาคลุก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 แล้วก็ให้ตัวละคำสองคำตัวละคำสองคำแล้วก็ซื้อไก่ไปให้น้องหมาซึ่งเมื่อก่อนแพมไม่รู้จริงๆว่าโครงไก่เนี่ยมันอันตรายกับหมาเราก็เลยรู้สึกว่าให้ไปก่อนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยซื้อครั้งหนึ่ง300 400สัปดาห์หนึ่งให้ประมาณ3วันซึ่งหมาแมวตรงที่วัดเสมียนตรงนั้นน่ะรู้จักแพมทุกคน <laughs> รู้จักแพมทุกตัว MadamPam มาปุ๊บอีนี่ก็จะวิ่งมาแล้วค่ะคือสลอนกันเลยอ่ะคือเหมือนกับว่ารู้อ่ะว่าเฮ้ยแม่มามึงกูได้แดกแล้วอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยดีใจจังเลยอ่ะ คือกินหมดเกลี้ยงคือชีวิตเขาไม่ได้กินอะไรที่มันอร่อยไม่ได้กินอะไรที่ดีกินอะไรแต่อะไรก็ไม่รู้ซึ่งเป็นหมาแมวจรอ่ะแมววัดหมาวัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยให้แล้วเรารู้สึกมีความสุขจังเลยอ่ะแค่เขาวิ่งมาหาเราก็ดีใจแล้วอ่ะแต่ถามแมวที่บ้านนี่เหรอคะซื้ออะไรมาให้เล่นเล่นไหมไม่เล่นค่ะซื้อลังมาให้รับเล็บรับไหมไม่รับค่ะรับกระเป๋าถามให้ไอ้ <laughs> ก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่หรอกแต่ก็ให้มันรับไปอะไรอย่างนี้นะคะแต่ถามตีไหมก็ไม่ตีดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่า ช่วยแมวจรเราก็รู้สึก happy แต่อีแมวที่บ้านเนี่ยเชื่อไหมขนาดกินข้าวกระป๋องยังกินไม่หมดเลยแอบโมโหอยู่นะคะตอนนี้ก็เลยแบบว่าทำใจแล้วกันจะกินก็กินไม่กินก็เรื่องของมึงแม่ก็ทำงานหาเงินต่อไป <gasps> หายเฉยๆนิดนึง เสร็จแล้ว มีใครอยู่ใกล้แม่บ้างเนี่ย หายหมดเลยอะ <laughs> เอาละค่ะและหลังจากนั้นเรามาใช้แฮชาโดค่ะ1ชิ้น300 บาทที่ MadamPam ขาย MadamPam ค้าซื้อที่ไหนที่ปิดหัวล้านที่เพิ่มผมดำที่ปิดงอกปิดงอกอะไรเรียกเยี่ยอะไรก็แล้วแต่นะคะอยากจะซื้อก็ซื้อนะคะอย่าลุงลังแล้วกันค่ะจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะอ่ะโอเคถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะสมทบทุนเรื่องที่ว่าเหมือนกับว่าค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนานาเนี่ยแพมบอกนะคะว่าตอนที่ช่วงที่ดอลลาร์ตายเนี่ยก็มีพี่ๆน้องๆหลายๆท่านเนี่ยอยากจะช่วยทำบุญกับดอลลาร์แพมขอบอกไว้เลยว่าตรงนั้นเนี่ยไม่เป็นไรแพมยังจ่ายไหวยังโอเคอยู่แต่ถามว่ารวยไหมไม่ได้รวยแต่ว่าแพมไม่ซื้ออะไรที่ฟุ่มเฟือยเลยนะตอนนี้คือแบบว่าอะไรที่มันทำแล้วมันเป็นประโยชน์เป็นอะไรที่เราเองไม่เดือดร้อนเนี่ยแพมโอเคถ้าเกิดว่าใครอยากจะช่วยสมทบทุนก็ซื้อของแล้วกันนะคะเรากะไว้ว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่ค่าใช้จ่ายเกิน 14,000 บาทแพมอาจจะถ้าช่วยไม่ไหวจริงๆแพมอาจจะมาขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะจากหลายๆท่านที่เป็นแฟนคลับแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าแพมยังช่วยเหลือได้แพมช่วยเหลือก่อนโอเคนะคะ1ชิ้น300 บาทค่ะ <laughs> นะคะ ตอนนี้เหรอส่งของวันเว้นวันและที่สำคัญ ส่งไม่ถึง10ชิ้นน่าสงสารมากเลย เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ MadamPam และก็พี่ชิต้าขอตัวไปหาน้องแมวก่อนแล้วกันนะคะและสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบน้องๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็แล้วแต่อารมณ์เนาะอยากมาก็มาอยากจะไปก็ไปโอ้ จะไปแล้วเหรอลูกนะคะแล้วแต่อารมณ์พี่ชีต้านะคะเอาไป เอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะรักทุกคนจริงๆนะคะ